มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เมื่อกี้สีขาว เจอเดวิลบ้างนี่สีดำ
Double 2 Double 2
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเรียกอีกาอย่างเดียวเลยเหรอจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 6
โดนแน่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว 7
เจ็ดเดียว
6
เข้าคุกไปกันละจ้ะบ๊ายบาย
หยุดตาฉันแล้ว Double 12
เฮ้ยเปิดก๊อกน้ำ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเปิดโลกน้ำมันไม่ได้อะ เชื่อนี้อย่าเปิดอย่าเปิดได้ จะบอกว่ามันไม่ได้อะไร
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 4 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เที่ยวไหนต๊อก เที่ยวไหนต๊อก
เสี่ยงดวง
ที่ไหนต๊อก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป
Double 2
โดด
เจ๋งอ่ะ 7
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
อืม
Double 2
กูดาวลบ เปิดครับเลือดน่ากลัว หลอนเลยนะ
ตาฉันแล้ว
ขอตายฉันบ้างเลย เจ้าก็จะไม่
6
ติดคุกไป ไอ้ยา
อืม ใส่หลุมดำไว้ก่อน
5
เฮ้ยแม่นจริงๆ
เฮ้ยดูถ้อยสิ
โอ้ไอหมาอันนี้ไอหมาดำน้ำ
สุดยอด
เออไอโดนเตะโอ้เมล็ดพันธุ์ทานตะวันอะไรวะเนี่ยไม่
ไม่นะตาฉันแล้ว
คำถาม
ก็
เปิดจะต้องพอโดนทำแบบนี้กับ ตำนาน
5สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยโดนเมล็ดคำสาปมา
9
อ่อน
เฮ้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 คูณ16
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อิดจอบ